สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผมก็ไปสรรหานำเอาหุ่นแปลกๆมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นหุ่นที่ว่าคุณขอมานะครับผมก็มีนะครับผม ท่านที่มาคอมเมนต์นะครับอยากจะดูหุ่น Beast Wars ก็นะครับผมฮะ กรุณาแบบรีวิวหุ่น Beast Wars อีกครั้งครับอย่างเงี้ยผมก็เลยว่าเอ้าก็ได้ครับผมเพราะว่าหุ่น Beast Wars นี่โหมีให้เล่นมากมายเลยครับผมเพราะว่า Beast Wars นี่ก็มีหลายภาคนะครับหลายภาคหลายตอนดังนั้นหุ่นเขาจะเยอะมากเลยครับผมแต่ไม่ค่อยมีใครนำมารีวิวให้ชมนะครับผมก็เลยต้องนำมารีวิวให้ชมนะครับผมนะฮะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอขอบคุณมากๆนะครับผม มาดูกันเลยดีกว่านะครับหุ่น Beast Wars ตัวนี้จะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับผมนี่เลยครับครั้งนี้ก็จะเป็น รูปร่างของแมงมุมเหล็กนะครับผมครั้งก่อนก็ได้ รีวิวแรดเหล็กไปแล้วนะครับผมอันนี้นะฮะแปลงได้3ร่างนะครับนะฮะ T mode นะ conversion นะครับขนาด deluxe นะครับ Beast Wars Transmetal ใช่ไหมฮะถ้าเป็นของฝรั่งเขาจะใช้ว่า Transmetal ถ้าเป็นของญี่ปุ่นเขาใช้ว่า Beast Wars Metal นะครับผมเนี่ยดูหน้าปกนะครับหน้าปกก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่เห็นว่า อีวาพีเดคอนฝ่ายผู้ร้ายนะครับอันนี้เป็นโลโก้ฝ่ายผู้ร้ายนะครับมีชื่อว่าทาแรนทูล่านะครับทาแรนทูล่า ทาแรนทูล่านะครับนี่เป็นรูปแมงมุมแล้วก็แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แบบนี้นะครับนี่ Transformer Beast Wars นะครับของบริษัท Kenner นะครับผมถ้าเป็นของญี่ปุ่นก็ทาคาระนะครับด้านหลังนะด้านหลังแพ็คนะครับผมนี่ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับให้เลือกได้นะครับก็มีทั้งฝ่ายพระเอกและฝ่ายผู้ร้ายนะครับผมถ้าเป็นฝ่ายผู้ร้ายก็จะเป็นฝ่าย พีเดคอนนะครับเป็นฝ่ายพระเอกก็เป็นฝ่ายแม็กซิมอลนะครับผมนะฮะ ก็จะเป็นแปลงรุ่นนี้นะครับ Transmetal ก็จะส่วนใหญ่ได้จะแปลงร่างได้3แบบนะครับก็เป็น Beast เป็น Vehicle นะครับแล้วก็เป็น Robot นะครับผมนี่ฮะก็จะแปลงร่างได้3รูปแบบแบบนี้นะครับผมนี่อันนี้เป็น โหมดที่1นะครับก็เป็นโหมด Vehicle ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมคล้ายๆรถมอเตอร์ไซค์เพราะมีล้อแบบนี้นะครับมอเตอร์ไซค์จักรกลนะครับแล้วก็แปลงร่างที่2ก็เป็นหุ่นยนต์นะครับมี1 2 3 4 ขั้นตอนนะครับผลิตเมื่อปีนู่น1997นะครับเสร็จแล้วก็20กว่าปีนะครับผม เป็นอย่างนี้ตรงนี้ก็มีการ์ดเฉยๆนะครับการ์ดค่าพลังนะครับผมไม่เหมือนของญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเขาจะแถมการ์ดที่เป็น3มิตินะครับนะให้ดูเจ้าแรดนะครับแรดเหล็กเขาก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ์ดธรรมดานะครับผมนะฮะ นี่ลองมาเปรียบเทียบกันดูครับนี่นะครับผมครั้งก่อนก็จะเป็นแรดเห็นไหมครับเนี่ยแถมการ์ด3มิตินะครับแต่ของฝรั่งนี่เขาจะเป็นการ์ดธรรมดาแค่นี้ครับนี่ตัวนี้เขาก็จะเป็นยังไงอ่ะเป็นคู่ต่อสู้กันนะครับผมเนี่ยคู่ต่อสู้กันก็คือแบบนี้นะครับเนี่ยฮะอันนี้ถ้าเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยแถมการ์ดทั้ง2ตัวแล้วครับเนี่ยฮะก็จะเป็นแรดกับแมงมุมเหล็กแมงมุมจักรกลเป็นคู่ต่อสู้กันอยู่ใน C44 เอ้ย VS 44นะครับอันนี้ถ้าฝ่ายพระเอกก็เป็น C นะฮะฝ่ายพระผู้ร้ายก็เป็น D นะโอเคนะครับเป็นแบบนี้เองนะครับ เป็นคู่ต่อสู้กันระหว่างพระเอกกับผู้ร้ายฝ่ายพระเอกฝ่ายผู้ร้ายนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้าแมงมุมจักรกลเหล็กดีกว่านะครับผม ครั้งก่อนก็รีวิวไปแล้วนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ดูแรดก็ลองมาหาคลิปดูนะครับผมว่าผมรีวิวไปแล้วนะครับผมมาแกะแพ็คกันเลยดีกว่านะครับผม เล่นแล้วก็เก็บแล้วผมก็มาแกะเล่นอย่างเงี้ยครับ เก็บให้ดีๆมันก็จะได้เล่นนานๆนะครับผม โอเคครับตัดแล้วครับ แพ็คของฝรั่งเขาจะเป็นแบบนี้อย่างเดียวนะครับเห็นไหมเป็นชั้นเดียวแต่ของญี่ปุ่นนี่โอ้โห 3-4 ชั้นอัดเข้าไปเลยนะครับดีมากๆเลยนะครับผม เป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นร่างของแมลงมุมจักรกลนะครับผม ลองวัดขนาดกันดูสักนิดนะครับ ขนาดก็อยู่ที่ประมาณสัก16เซนนะครับผม16เซนนะครับ ความกว้างของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก15เซนนะครับผม15เซนนะฮะ แกะมาก็จะเป็นแบบนี้ครับผม แมลงมุมจักรกลนะครับผม ดูข้างบนนิดนึง ขาเขาก็เป็นบอลจอยเหมือนนะครับผมนะฮะดังนั้นก็คือถ้าว่าลักษณะงานบอลจอยนี่ง่ายมากเพราะว่ามันหมุนได้รอบแล้วแต่เราจะเล่นเลยนะครับผมตรงนี้ก็ ช่วงหน้านี่ก็ขยับได้นะครับผมนี่ขยับได้นะครับขยับได้ก็มีขาตรงนี้บอลจอยนี่หมุนได้รอบไม่มีปัญหานะครับอันนี้เป็นร่างของแมลงมุมจักรกลนะครับก็จะอยู่แบบนี้นะครับผม จัดท่าเอาแล้วกันนะครับ แล้วแต่เราจะเล่นเขาก็ตัวใหญ่ ใหญ่ดีนะครับผมนี่ฮะก็ใหญ่ดีครับ ปึ๊บก็จัดท่าเอาแล้วแต่เราจะเล่นเลยครับผม ก็เป็นแบบนี้ด้านบนก็มีรายละเอียดสวยงามมากครับผมชอบตรงแบบตาเขาเนี่ยสีเขาจะออกเขียวๆแล้วมันจะสะท้อนแสงนะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนของเครื่องจักรนะครับผมสีก็ชุบโครเมียมสีทองทองนะครับสีออกทองออกแดงๆนิดนึงตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดของคล้ายๆแบบมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับมีท่อไอเสียนะครับผมเป็นสีบอลๆนะครับตรงนี้ด้านหลังนี่หมุนได้เห็นไหมฮะ หมุนได้ นี่ก็เป็นลูกเล่นของเขานะครับด้านล่างก็เป็นแบบนี้อันนี้ไว้สำหรับเป็นอาวุธนะครับอาวุธก็เป็น คล้ายๆแบบใบเลื่อยใบจักรนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นล้อรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้หมุนได้นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมนะลูกเล่นของเจ้าแมลงมุมจักรกลนะครับก็จะมีอยู่แค่นี้เองครับผม ต่อไปเรามาแปลงร่างเล่นกันดีกว่านะครับผมแปลงร่างเล่นกันนะครับวิธีการแปลงร่างเขาก็บอกมาอยู่ด้านหลังนะครับก็แปลงร่างเป็น รถมอเตอร์ไซค์ฮะ Vehicle Mode นะครับผมก็จะแปลงง่ายๆครับไม่มีอะไรครับก่อนนี้ครับก็เอานี้ตรงนี้ขึ้นฮะนะฮะอันนี้ขึ้นนะครับปึ๊บออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็หมุนแค่นี้เองครับส่วนตัวนี้นะเราก็ดึงออกมาก่อนแป๊บดึงมานี้ครับแล้วก็พับขึ้นไป ปึ๊บแค่นี้ก็ได้แล้วครับแล้วก็ดันเข้าไปหน่อยนะครับสไลด์เข้าไปนิดหนึ่งเพื่อล้อหมุนได้นะครับผม แค่นี้ก็ได้โหมดรถมอเตอร์ไซค์แล้วครับผม แค่นี้ก็จบแล้วครับ เล่นได้ปูฟูฟูบึ้ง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 อ๋อลืมไปครับมันต้องพับขาอย่างนี้ฮะจะได้เท่ๆหน่อยนะครับผมนี่ฮะแล้วก็ เราแล้วแต่เราจะเล่นนะครับก็หมุนไปด้านหลังสักนิดนึง นะนี่ก็จะได้ เป็นร่างรถมอเตอร์ไซค์เท่ๆแล้วครับก็พับขาแล้วแต่เราจะเล่นอย่างนี้ครับ นี่แล้วมอเตอร์ไซค์ก็อย่างเงี้ย นี่ครับ ครับให้สวยๆก็จัดให้ดีๆเองนะครับผมนี่ครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ ฮะก็เล่นไปนะครับผม ร่างรถมอเตอร์ไซค์ก็แค่นี้เองครับง่ายมากนะครับ ต่อไปนะครับแต่ตรงนี้หมุนได้นะครับผมลูกล้อนะครับลูกล้อใบจักรนะครับเลื่อนได้หมุนได้นะครับนี่ปูปูนี่ก็หมุนได้ นะฮะ โอ้โหนะครับผมก็เล่นไปตามจินตนาการเลยนะครับผม อันนี้ก็ได้โหมดมอเตอร์ไซค์ครับแปลงร่าง transform เป็นหุ่นยนต์บ้างนะครับก็ไม่ยากนะครับผมก็มี4ขั้นตอน1 2 3 4นะครับผมนี่ก็จับพับตรงนี้นะครับก็เขาบอกให้เอาขาตรงนี้ขึ้น นี่ฮะต้องพลิกด้านหน้าอย่างนี้ตามรูปแบบเข้าไปนะครับตามรูปแบบนะครับก็เอายกตรงนี้ขึ้นเลยครับแป๊บ เห็นด้านในแล้วครับแล้วก็หมุนปุ๊บไปด้านหลังใช่ไหมฮะ ไม่ใช่แบบนี้นะครับผมก็ดูแบบเข้าไปครับ ปุ๊บแล้วอันนี้เราก็เอามาหมุนด้านหลังนะครับตอนแรกเอาขาออกก่อนครับแป๊บนะครับแล้วก็ไปด้านหลัง นะฮะนี่ก็เอาล้อออกนะฮะล้อตรงนี้มันปึ๊บแกะออกมาเลยครับ ปึ๊บเอาแขนออกนะครับผมแขนออกซ้ายขวาแป๊บแป๊บเรียบร้อยนะครับอันนี้เราก็ พับลงมาอย่างนี้นะครับตามแบบเขานะครับผม พับลงมาตามแบบเขานะครับ ปึ๊บจัดตามแบบเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็พับลงมาข้างล่างแป๊บก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็เอาตรงเนี้ยฮะ ดันเข้ามาข้างหลัง นี่ฮะเอาขาเก็บเข้ามาข้างหลัง ปึ๊บเก็บเข้ามาข้างหลังนี่อันนี้ถอดออกมาเลยนะครับ เก็บออกมาข้างหลังแบบนี้ นะครับตอนนี้เราก็หมุนไปข้างหน้าแป๊บนะนี่ก็ได้อย่างนี้แล้วครับผมสวยแล้วครับนี่เราก็พับส่วนหัวนี้ลงแป๊บนะมันก็จะมาล็อกข้างๆตรงนี้กดลงไปปุ๊บล็อกแล้วครับหัวนี้เอาขึ้นปุ๊บหัวนี้หมุนได้รอบนะครับผม หมุนได้ซ้ายขวานะครับ นี่สวยมากเลยครับหล่อด้วย นะแล้วจากนี้เราเอานี้ขึ้น กดลงไปให้ติดนะครับ นี่ติดไปตรงนี้เลยติดไปด้านข้างนี้ครับ ปุ๊บมันก็จะติดฮะ อันนี้ขึ้นนะครับนี่แขนก็ลง แขนก็ลงแบบนี้ ครับ แขนลงแป๊บเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ขานะครับขาก็หมุน ปุ๊บกลับมา ขาหมุน แน่นดีครับผมเล่นของแท้นี่ผมว่าดีนะครับมันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องหลวมเรื่องอะไรนะครับแต่มันจะแน่นๆหน่อยนะครับผมนี่ เรียบร้อยแล้วครับก็จะได้ร่าง Robot นะครับเป็นหุ่นยนต์ แมงมุมจักรกลนะครับผม ชื่อว่า ทาเรนทูล่าใช่ไหมครับทาเรนทูล่าครับทาเรนทูล่าโอเคจะอาวุธครับก็จะถือแค่นี้เองครับปุ๊บ ตอนนี้ก็จัดท่าทางเราตามใจชอบนะครับ ง่ายมากเลยครับผมแปลงไม่ยากนะครับ Beast Wars Transmetal นะฮะ โอ้โหสวยมากเลยครับผม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยสวยสวย จบนะครับนี่แบบนี้ ตรงนี้ครับเขาก็จะมีเขียนรายละเอียดว่านิดเนี่ยมีชื่อของเขาติดที่นี่ด้วยครับนะฮะ ทารันทูล่านะทารันทูล่าแป๊บเรียบร้อยนะ ครับเดี๋ยวมาดูรอบๆตัวกันสักนิดนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมก็ได้ดูรอบๆตัวนะครับของหุ่นจักรกลแมลงมุมหรือแมลงมุมจักรกลนะครับ ทาเลนทูล่านะครับผมจาก Beast Wars Transformer Metal นะครับก็รูปร่างหน้าตาก็ธรรมดาครับโหดๆนิดนึงครับตามสไตล์ของผู้ฝ่ายผู้ร้ายนะครับพีเดคอนนะครับผมนะฮะอาวุธเขาก็เท่มากเลยครับนี่นะฮะปู้ปู้ปู้หมุนได้นะฮะก็มีปัญหาตรงนี้นิดนึงครับเนี่ยมันจะลองแรงลองแรงนิดนึงครับแต่เราก็จัดได้นะครับ หน้าตาก็สวยมากหล่อมากนะครับเท่ๆโหดๆนะครับผมชอบนะครับตรงนี้ครับสีเป็นทองทองแดงๆนะครับส่วนการเล่นถ้าเขาก็จัดท่าทางได้ตามที่เราต้องการนะครับเพราะว่าเป็นบอลจอยนะครับผมสนุกมากนะครับผมก็จะวัดขนาดให้ดูนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาที่ตัวหุ่นนะครับเขาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก12เซนนะครับผม11-12เซนถ้ารวมทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณสัก18เซนนะครับผมหน้าตาก็เป็นแบบนี้เองนะครับได้ดูจบไปอีกหนึ่งตัวนะครับหุ่นจาก Beast Wars Transmetal นะครับผมลองเปรียบเทียบกับเจ้าแรดเหล็กแรดจักรกลให้ดูนะครับผมนะฮะ เขาก็จะตัว เตี้ยนิดหน่อยนะครับเพราะว่าหัวเขาต่ำกว่าเจ้าแรดจักรกลนะครับผมนะฮะนี่ฮะแต่ว่ามือเนี่ยเขาจะสูงกว่านะครับผมก็สวยไปคนละแบบครับมีพระเอกก็ต้องมีผู้ร้ายมีผู้ร้ายก็ต้องมีพระเอกนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันมานะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมก็จะสรรหาหุ่นแปลกๆมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ